หมุนเงินไม่ทันงานการมันไม่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งเหมือนเก่า
แล้วแล้ววันนี้คือไม่จ่ายแค่วันเดียว
วันเดียวครับ
ครับ
เจถ้าเกิดคนที่ไม่ให้เนี่ยทำยังไงเจจัดการยังไงอ่ะเขาบอกไม่จัดการหรอกก็แค่เอารถตู้ไปรับแล้วบอกไปคุยกันหน่อยพาไปเที่ยว
อืม อ่ะ ก่อนครับพี่ผมขอถามพี่หน่อยยอดเงินเท่าไหร่ครับพี่
หมื่นห้าครับ
หมื่นห้าพี่ส่งเท่าไหร่ต่อวัน
วันละสามร้อย
ก็คือวันละสามร้อยก็คือ
คือ พันละห้าห้าพันต่อหนึ่งร้อย
อืม
นั่นแหละครับ
แล้วแล้วปัจจุบันนี้มันติดขัดอะไรอะทำไมถึง
ว่ามัน หมุนเงินไม่ทันงานการมันไม่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งเหมือนเก่า
แล้วแล้ววันนี้คือไม่จ่ายแค่วันเดียว
วันเดียวครับ
แล้วเขาว่าไงครับ
เขาก็บอกว่าไม่ยอมต้องหาให้ได้วันนี้แล้วก็เลยไปหาบ้านคนที่ที่เวลาผมบอกว่ามีเงินกู้ไหม ก็เลยไปหาเขาแล้วเขาเป็นคนเขาเรียกอะไรอ่ะ
แล้วเขาบอกว่าไง
เป็นคนค้ำประกันของของน้องอีกคนหนึ่งเขาก็เลย ไม่ยอมไงว่าไอ้พวกนี้ไปเอาเรื่องเขา
แล้วที่เขาโทรมาหาเราเมื่อสักครู่นี้หรือว่า
เมื่อตะครู่นี้ตะกี้เนี้ยเขาบอกว่า
คุยกับเรา เขาว่าไง
ต้องหาให้ได้
ถ้าไม่ได้
ถ้าไม่ได้เขาก็ไม่ยอมวันนี้แล้วก็เลยไปหาบ้านคนนั้น
แล้วที่บอกผมว่าจะเอารถตรงรถตู้อะไรมารับเป็นไง
นั่นแหละเมื่อสองสามวันที่แล้วผมไม่มีก็เลยต้องหาให้เขาเพราะเขาบอกว่า
อืม
ผมถามเจเขาชื่อเจผมบอกเจถ้าเกิดคนที่ไม่ให้เนี่ยทำยังไงเจจัดการยังไงอ่ะเขาบอกไม่จัดการหรอกก็แค่เอารถตู้ไปรับแล้วบอกไปคุยกันหน่อย
อ่าครับ อืม อ่า
พาไปเที่ยวแค่นี้
ไปคุยที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ไม่ระบุแค่บอกว่า
ครู
พูดว่าให้พาขึ้นรถตู้แล้วไปคุยกันหน่อย
อ๋อครับครับ
เขาอ้างว่าเขาอ้างว่าอะไร
เขาบอกว่าไอ้คนเก็บเงินคนเก่าเขาบอกว่า เงินเนี่ยมาจากนายเขาทำงานปปส
อืม
แล้วเขาบอก
อ้างปปสไปอีก
อ่าเขาบอกว่าตำรวจโรงพักรัตนาธิเบศรไม่ต้องมาหรอกเขาเคลียร์ไว้หมดแล้ว
แล้วทำไมทำไมโรงพยาบาลอะไรนี่ไม่ต้องมา
เคลียร์ อ่าไม่ต้องมาแจ้งความเพราะเคลียร์มันหมดแล้ว
อ่ะ เอาเคลียร์สภแล้ว
อ่า
อ่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่มพุ่มกลับต้องไม่นิ่งแน่นะครับอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้ที่บอกว่ากู้มาเท่าไหร่นะหมื่นห้า
หมื่นห้า
ส่งวันละสามร้อย
สามร้อย
สามร้อยที่เป็นดอกอะไร
ดอกลอย
ดอกลอยไม่ไม่รวมต้น
ไม่รวมต้นจนฝ่าจะมีเงินต้นหมื่นห้ามาส่ง
อ่าอ่าแล้วเราส่งมาเท่าไหร่แล้ว
สามสี่เดือน
ส่งมาสามสี่เดือนเป็นดอกลอยทั้งหมด
สามสี่เดือน ดอกลอยทั้งหมด
พอวันนี้ไม่มีปุ๊บ
ก็ไม่ยอมมามาตามบ้านคนที่ค้ำให้อ่ะ
อ๋อ
อืม
ขู่ว่าไง
ก็ แค่นี้แหละครับว่าถ้าเกิดไม่ให้วันนี้ก็อยู่ไม่ได้แล้วต้องมา ต้องหามาให้ผมให้ได้
เราก็ไม่กล้าเข้าบ้าน
ไม่กล้าเข้าครับ
หอบลูกมานอนนี่เลย
มานี่ครับ
บ้านรถเมล์เนี่ยนะ
ครับเขากลัวกลัวไอ้ผู้อิทธิพลนะครับ
เพราะอะไร กลัวเขา
กลัวเลยครับ
กลัวเขาทำร้าย
ครับ
กลัวผู้มีอิทธิพล
ใช่เพราะเขาโหดอ่ะชุดเนี้ย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ